โอเคครับมาต่อกันนะ โอ้เมื่อกี้โอ้ปัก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 แหลกแหลกโอ้ย
สวยงามที่อยู่ในฟ้า
บ้านพี่โอมโคตรสวยเลยดูดิ มันก็ โมชอบบ้านสไตล์พี่โอม แบบกระจกใหญ่ๆอ่ะ แต่นั่ง ไม่ได้ทำบ้านกระจก
มิว มิวมิวเอาเงินไปไว้ นี่ เงินไว้ในเกมเรามิวรับเด้อหนึ่ง สองสามอึ๊บรับไหม
อยู่ไหนวะ
20 ล้านเนี่ย คือเสียงของความหวังไป เก็บ ใครไม่เก็บการ์ดเนี่ย
เก็บแล้วเด้อ
เก็บหรอ
เก็บแล้ว พี่ไม้สั่งให้เก็บแล้ว
นั่นมิวหรือพี่ใหม่วะ
พี่เก็บตั้งนานแล้วพี่เอามาแค่3 ใบ
น้ำมันต้องทำ น้ำตรงนี้ด้วยใช่ไหมพี่ตาที่บ้านน้ำมันทำ แต่มันพี่โอมมันใกล้กันไปเกินไหม
โอ้โหช่างมันเถอะเดี๋ยวพี่ยิงปืนใหญ่ไปใส่มิวเลยเดี๋ยว
โอ้ย
บ้านมิวไม่มีหน้าต่าง
มี น้ำครับ
มีทำแค่ชั้นเดียวเหรอ
อะไรชั้นเดียว
หน้าต่าง ก็วางหน้าต่างแค่บานเดียว
กินข้าวอีมิว
แค่แถวเดียว
เอ้า
เชื่อ จน กะเรากะเรา
ไปกิน
กินก๋วยจั๊บโอม
ได้ครับแบบเนาะ
กินบ่
ครับ
ยังไงหน้าพี่โอม
มาแบ่งกันกินกีตาร์มา
ยายเราต้องมาแบ่งกันกินผมเดียวต้องกินให้คุ้ม โอ้โอ้ มิว มิว
เดี๋ยว
มิวโยนใส่มือพี่มันเจ็บเด้
มือหักจ้ะ
อย่าโยนใส่สิ ก็โยนดีๆหน่อยโยนใส่มือพี่
โดนอยู่เหรอ
โดน มือไม่วางผมมีได้พี่หงทำไมยังไม่โดน
ข้างล่างเอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยทำข้างล่าง
กินข้าว
มีพงมีพริกอะไรไหมเนี่ยฮะ
แล้วแต่
โอมใช้แอปอะไรถ่ายแล้วตอนนี้
SCR Pro
เหมือนเพื่อนเขาเลย อันแอปสีส้มๆใช่ไหมสีส้มๆแล้วก็
มันมีชื่อ channel มันมีชื่อว่าอะไร
มี
เอาดีนะมิวมิวมาโยนเล่นงานบาปเด้อ
เดี๋ยว
ไม่โตเด้อ
เรากินข้าวอยู่เราอย่าเพิ่งเล่นเกม เราต้องดู YouTube
งั้นปิดหลุดปุ๊บปั๊บปั๊บ
ไม่โตเด้อมิว
ปิดคลิปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาต่อกันคลิปหน้านะครับ โอ้ บายบาย
ลงวันเดียว
51日間その。